สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิชัย P.channel นะครับ วันนี้พบผมในเรื่องการไล่แมลงศัตรูพืชจากของใกล้ตัวเราครับ เวลาเราท้องอืดท้องเฟ้อหรือเราจะใช้ขับลม เราจะใช้เจ้าสิ่งนี้ครับ คือยาธาตุน้ำแดง ในยาธาตุน้ำแดงไล่ศัตรูพืชได้อย่างไรครับ บางทีนะครับ ผมก็หยิบสิ่งนี้เมื่ออยู่ใกล้มือของผม ผมนำมาไล่ศัตรูพืชในสวนผมได้ครับจำพวกมดแมลงต่างๆ ที่มารบกวนพืชผักทางการเกษตรของเรานะครับ ในยาธาตุน้ำแดงนะครับ จะมีส่วนผสมของเหล้าสะระแหน่และกระวานเทศ และยังมีสมุนไพรอีกต่างๆจำนวนมาก ซึ่งมีกลิ่นฉุนนะครับทำให้แมลงศัตรูพืชกลัวเลยครับ ในวันนี้ผมจึงแนะนำตัวนี้นะครับ ในการไล่ศัตรูพืชส่วนมากนะครับ ของใกล้ตัวเราเราจะมองไม่เห็นค่านะครับ แต่วันนี้ทางช่องวิไทย P.channel จะมาแนะนำวิธีการไล่แมลงศัตรูพืช จากยาธาตุน้ำแดงครับ เดี๋ยวตามมาดูวิธีการทำและวิธีการใช้กันเลยครับ การใช้ยาธาตุน้ำแดงในการไล่ศัตรูพืช เพราะว่าในยาธาตุน้ำแดงมีสมุนไพรจำนวนมาก เราจะใช้น้ำจำนวนหนึ่งลิตร แล้วยาธาตุน้ำแดงเพียงหนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นครับ เทใส่ลงไปในน้ำเลยครับ เดี๋ยวหลายๆคนจะถามมานะครับว่ายาธาตุน้ำแดงเมื่อเราฉีดพ่นไปที่ต้นพืชแล้ว จะส่งผลเสียสำหรับเราหรือเปล่า เวลาเราไปเก็บพืชผักทางการเกษตรมารับประทานนะครับ ไม่ส่งผลเสียสำหรับเราแน่นอน เพราะว่ายาธาตุน้ำแดงเรายังใช้ขับลมและแก้ท้องอืดท้องเฟ้อเรารับประทานได้ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราฉีดไปที่ต้นพืชแล้ว เราสามารถเก็บกินได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำการเขย่ากระป๋องก่อนนะครับ ก่อนจะนำไปฉีดพ่น สีและกลิ่นแบบนี้นะครับ กลิ่นฉุนๆและสีออกแดงๆแบบนี้สามารถไล่แมลงศัตรูพืชได้แน่นอน มดแมลงต่างๆจะไม่มารบกวนพืชผักทางการเกษตรของเราต่อไปเลยครับถ้าเกิดว่าเราใช้อยู่เป็นประจำ เดี๋ยวเรานำไปฉีดพ่นต้นพืชของเราเลยครับ เพื่อป้องกันศัตรูพืชครับ ในการฉีดพ่นที่ต้นพืช เราสามารถฉีดพ่นที่ต้นพืชของเราได้ทุกวันเลยครับ เพราะว่าไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเองด้วยครับ บางคนจะคิดนะครับว่าสิ่งใกล้ตัวอาจไม่จำเป็นแต่เมื่อเรานะครับต้องการจะไล่แมลงศัตรูพืชบางทีเราหาสิ่งใดไม่ได้เราใช้สิ่งใกล้ตัวของเรานี่นะครับในการไล่แมลงศัตรูพืชได้แน่นอนครับ และคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับ ในการไล่แมลงศัตรูพืชจากยาธาตุน้ำแดงไล่แมลงศัตรูพืชได้ทุกชนิดเลยครับเพราะว่าในยาธาตุน้ำแดงจะมีส่วนผสมของเหล้าสะระแหน่ลูกกระวานเทศและสมุนไพรอีกจำนวนมากเราฉีดพ่นไปที่ต้นพืชของเราแมลงศัตรูพืชทุกชนิดหนีไกลเลยครับฉีดไปแบบนี้เลยครับ แมลงศัตรูพืชบางชนิดนะครับอาจจะถึงตายได้เมื่อเราใช้สูตรนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบในการใช้ยาธาตุน้ำแดงผสมน้ำนะครับฉีดพ่นไปที่มดดำเลยครับมดทุกชนิดกลัวยาธาตุน้ำแดงแน่นอนเพราะว่าในยาธาตุน้ำแดงมีส่วนผสมของเหล้าสะระแหน่ลูกกระวานเทศและส่วนผสมของสมุนไพรอีกจำนวนมากเราลองฉีดพ่นไปที่มดดำเลยครับ กลิ่นฉุนๆและ สมุนไพรนะครับจะไล่มดแมลงได้แน่นอนครับ เดี๋ยวเราดูกันครับ มดจะไม่ค่อยอยู่ตรงบริเวณที่เราฉีดน้ำยาไปนะครับ เห็นไหมครับ มดจะไม่ค่อยมาแล้วครับเพราะว่ากลิ่นฉุนๆของยาธาตุน้ำแดงนะครับไล่ศัตรูพืชได้แน่นอนครับ ยาธาตุน้ำแดงใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยครับไม่เป็นอันตรายต่อเราและต้นพืชด้วยครับ ดูต้นกระท่อมต้นนี้ครับงามๆเลยครับไร้แมลงศัตรูพืชดูใบครับสวยมากเลยครับ ต้นถั่วพูหรือต้นพืชทุกชนิดที่ติดดอกออกผลเราก็สามารถฉีดพ่นได้ครับ ต้นมะเขือเทศที่ผมทำการปลูกไว้ติดดอกออกผลจำนวนมากทุกต้นเลยครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับในการใช้ยาธาตุน้ำแดงในการไล่ศัตรูพืชใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมในการใช้ยาธาตุน้ำแดงไล่ศัตรูพืชที่ต้นพืชได้ทุกชนิดเลยครับไม่เป็นอันตรายต่อเราและต้นพืชเลยครับ